อดีตสตันท์แมนที่กำลังไปได้ดี แต่พลาดท่าจนต้องมาเป็นเด็กรับรถ แต่ไม่นานเขาก็ได้รับโอกาสอีกครั้ง เมื่อนักแสดงตัวหลักหายไปทำให้เขาต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องราวมากมาย และนี้คือการสปอยหนังเรื่อง The Fall Guy สตันท์แมนคนจริงพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยโคซีเวอร์เป็นสตันท์แมนมากฝีมือในฮอลลีวูดผู้ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับโจดี้โมเรโนผู้ช่วยตากล้องที่ใฝ่ฝันอยากเป็นผู้กำกับ อย่างไรก็ตาม ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง โคนประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนหลังหักทำให้เขาต้องพักงานและหายตัวไปจากชีวิตของโจดี้เป็นเวลานานถึง สิบแปด เดือน เมื่อหายดีแล้ว โคนทำงานเป็นพนักงานรับจอดรถ วันหนึ่งเขาได้รับการติดต่อจากเกลเมเยอร์ โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ที่กำลังกำกับโดยโจดี้ เกณฑ์แจ้งว่าทอมไรเดอร์ ดาราชื่อดังของเรื่องหายตัวไปอย่างลึกลับ และขอให้โคนกลับมาทำงานเป็นสตันท์แมนแทนทอม พร้อมทั้งช่วยตามหาตัวเขาด้วยความหวังว่าจะไม่ทำให้ภาพยนตร์ที่กำลังถ่ายทำต้องล่มโคนตัดสินใจกลับไปกองถ่ายที่ออสเตรเลีย แม้จะยังรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่จบลงกับโจดี้ การกลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นไปอย่างอึดอัด โจดี้โกรธที่โคนหายไปโดยไม่บอกกล่าว แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบคั้นทำให้ทั้งสองต้องร่วมมือกันในขณะที่โคนพยายามตามหาทอม เขาเริ่มสงสัยในการหายตัวไปของดาราหนุ่ม เพราะดูเหมือนจะมีเงื่อนงำบางอย่างซ่อนอยู่ เขาได้พบกับเฮนรีเฮเรรา สตันท์แมนอีกคนที่ทำงานให้กับทอม ซึ่งดูเหมือนจะรู้ความลับบางอย่าง แต่แล้วเฮนรีก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาทำให้โคนยิ่งมั่นใจว่าการหายตัวไปของทอม ไม่ใช่อุบัติเหตุการสืบสวนของโคนนำพาเขาไปสู่โลกเบื้องหลังอันดำมืดของฮอลลีวูดที่เต็มไปด้วยยาเสพติด ความรุนแรง และการปกปิดความผิด เขาพบว่าทอมไม่ได้เป็นเพียงดาราที่มีชื่อเสียงเท่านั้น แต่ยังพัวพันกับเรื่องผิดกฎหมาย และการหายตัวไปของเขามีความเชื่อมโยงกับการตายของเฮนรีโคนต้องใช้ทักษะการต่อสู้ การขับรถ และความรู้เรื่องฉากแอคชั่นทั้งหมดที่มี เพื่อหลบหนีจากกลุ่มคนที่ต้องการกำจัดเขา และเพื่อเปิดโปงความจริงเบื้องหลังการหายตัวไปของทอม ในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามที่จะสานสัมพันธ์กับโจดี้อีกครั้ง แม้ว่าเธอจะยังคงระแวง และไม่ไว้ใจเขาก็ตาม เมื่อสืบสวนลึกลงไป คนพบว่าเกลเมเยอร์ เองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของทอม และพยายามที่จะป้ายความผิดให้กับเขา สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนเมื่อมีวิดีโอที่ถูกตัดต่อออกมาทำให้ทุกคนเชื่อว่าโคนเป็นฆาตกรโคนต้องหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง และเปิดเผยความจริงทั้งหมดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เขาได้รับการช่วยเหลือจากแดนทาเกออเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ประสานงานด้านสตันท์ซึ่งคอยให้คำแนะนำและสนับสนุนเขา